วันนี้เราไปอยู่กันที่ร้าน ไม่ได้ยินหรอกมั้ง Dakgalbi
เสียงดังมาก
เป็นไก่ผัดซอสนะเขามาเปิดสาขาใหม่ที่ลาดพร้าว
ติ่งให้สุด นี่นมกล้วย นมกล้วยฮะ กิมจิรสชาติดีมากขอบอก อร่อยทีเดียว หมายถึงสำหรับผมนะ โอเคเลย
เอ๊ะผักสลัดที่เป็นชามนี้จะมีมาให้หรือว่าต้องสั่งเพิ่มคะ ค่ะ ยังไม่มาเลยค่ะ นี่คือคนผัดให้เรา
อะ
นี่คือคนผัดให้เรา
อ๋อ <laughs> สุดยอดอ่ะ
เราได้ยินเสียงไหม
<laughs> โคตรติ่งอะ
นี่ก็เป็นเพลงที่สองป่ะ
เพลงที่สอง
ของสาวๆเราก็เปิดเปิดเยอะนะเมื่อ
เพลงแรกคือ
Into the เอ้ย Kissing You
Kissing You แล้วตอนมานั่งนี่ก็เป็นมาบอย
อ่าใช่ไหมบอย
เพลงแรกเข้ามานี่มาบอย รู้สึกเหมือนอยู่โซล แนะนำว่าถ้าใครจะมาเนี่ย ครั้งหน้าเนี่ย พกแท่งไฟมาด้วย
เออ พอได้พอถึงปุ๊บ แล้วกินต่อ
<laughs> แนะนำให้มา เอานะ
지금은 어디쯤일까? 숨막히는 바람 가르고 흐릿한 야간의 비행 영원히 숨을 참으며 무한처럼.